สวัสดีค่ะ Welcome to my channel ยินดีต้อนรับสู่ช่องพิรดาค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ติดตามชีวิตของนกน้อยลูกนกพิราบนะคะ ตอนนี้เขาก็คงจะอายุประมาณ 6 อาทิตย์แล้วค่ะ เขาบินได้เก่งแล้วนะคะ เขาจะมาจับแล้วก็วนเวียนอยู่แถวนี้ค่ะ จับอยู่บนเกาะอยู่บนต้นไม้ ทำความสะอาดขนนะคะ ใช้ปากของเขาดึงขนขึ้นมาทีละเส้นนั่นแหละค่ะ ดูความน่ารักของเขานะคะ ส่วนแม่ของเจ้านกพิราบก็วนเวียนอยู่แถวนี้ค่ะ คอยสอดส่องดูแลลูกเหมือนเดิมค่ะ เจ้านกพิราบตัวนี้ดูเหมือนว่าจะรักลูกมากๆเลยนะคะ เหมือนคุณพ่อคุณแม่ทุกคนในโลกใบนี้แหละค่ะ ห่วงใยลูกตัวเองค่ะ เขาก็จะมาจับต้องป้องอยู่ตรงนี้ อาจจะคอยแอบสอดส่องพิรดาก็ได้ ว่าจะเอาเมล็ดพันธุ์พืชมาวางไว้ไหม แต่ช่วงนี้เราก็เอาไปวางไว้ค่ะ เป็นห่วงเจ้านกน้อยยังอ่อนวัย ยังหากินอาหารยังไม่เก่งค่ะ บางวันแม่เขาก็จะชวนลงมาค่ะ สองแม่ลูกก็จะบินลงมาจิกกินเมล็ดพืชที่พิรดาเอาวางไว้ หลังจากนั้นเขาก็บินขึ้นไปนะคะ ไปเกาะอยู่บนหลังคาบ้านของผู้คน แล้วก็ป้อนอาหารกัน แล้วก็จะพากันบินอยู่แถวๆบริเวณนี้แหละค่ะ พิรดาแอบเห็นนะ ลูกนกก็จะบินตามแม่นกนะคะ เขาก็คงจะเรียนหัดบินอยู่นั่นแหละค่ะ ก็เอาชีวิตของนกพิราบมาให้ชมให้ดูกันนะคะ ก็จะเป็นไปตามอย่างนี้หมุนเวียนไปเป็นปีนะคะ เขาจะอยู่ได้ 4 ปีถึง 15 ปีเลยค่ะ ถ้าหากว่าอาหารการกินสมบูรณ์ แล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุอะไร ชีวิตของนกพิราบก็จะยืนยาวถึง 15 ปีเลยนะคะ คิดว่านกพิราบกลุ่มนี้สองสามตัวนี้นะคะ อาจจะเป็นนกพิราบที่เขาเคยเกิดลูกอยู่แถวบริเวณสวนพิรดาปีที่แล้วนั่นแหละค่ะ แล้วปีนี้เขาก็จะทำรังบนต้นหมากแอปเปิลพิรดาอีกแล้วนะคะ ก็ไม่ชอบ พิรดาเคยไล่เขาไปเขาก็มาค่ะ เพราะว่าแอปเปิลต้นนี้มันจะเกิดอยู่ใกล้ๆฝาผนังก่อสร้าง มันจะเป็นสถานที่เหมาะแล้วก็กำบังลมได้ด้วยค่ะ เขาถึงมาสร้างบ้านอยู่บนต้นแอปเปิลนี้ อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ สำหรับวันนี้พิรดาก็เอาชีวิตนกพิราบมาฝากเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดชอบใจกดไลค์ให้พิรดาบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ